สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิไปเบิ่งอ่าลิงเนาะจ้ะเนาะสิไป เบิ่งความเป็นอยู่ของลิงเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเด้อจ้ะเด้อ
กินบ่ลูก
นี่จ้ะ ป้าเป็นหยังเนาะสองข้างทางเนาะจ้ะ ป้าเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ มีทางเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นวัดสำนุสำราญวัดป่าเนาะจ้ะ จะเป็นวัดป่า สิไปเบิ่งลิงไงลิงน้อยลิงหลาย หลายอยู่บ่นี่ อืม เออ อันนี้ก็จะเป็นป่าไม้เนาะจ้ะ อนุรักษ์ เขตภูเขาเขตป่าไม้เขตวัดเนาะ สิบ่ให้ตัดต้นไม้อีหยังเนาะจ้ะเนาะ
อยากอยากกะลูกจะกินบ่ลูกจะกินเด็ก
อ่า ปอย
ไม่ให้จอด
ผานางผาอีเกิ้ง เป็นผาเป็นพระลานหินเนาะจ้ะเนาะ เป็นพระลานหินลง ภูเขา ล้อมรอบ ต้นไม้ใหญ่เนาะจ้ะไปตีนภูเขาเนาะจ้ะเนาะทางนี้ก็สิเป็นทางไอ
เริ่มเห็นแล้วแม่นลิงบ่นั่ง
อ่าเออ นั่นแหละก็สิ ก็สิลิงน้อยนะจ้ะเนาะลิงน้อยน่ะนั่งอยู่น่ะเนาะจ้ะเนาะ อ่ะอ่ะฮะ เรียกรถมาแล้วลูกโอ้ยบอกละ นี่ลิงน้อยเนาะจ้ะว่าคือบ่ได้ซื้อหยังมาให้เพิ่นกินมา
บ่น่ะลิงนั่งเต็ม มันมักกินขนม
เออนั่นแหละ บ่ได้ซื้อหยังมาบ่บอก
เอาเปิดยังพามาลิงมากินขนมอยู่สิ มันเด็กหน่อยมาเบิ่งเห็นบ่คนลิงเต็มอยู่
อืมร้าน ร้านนั้นมันก็คนหลายโพด ลิงเนาะจ้ะสิมาเบิ่งลิง เอาหยังให้เพิ่นกินเนาะบ่มีหยังเนาะแถวนี้ก็บ่มีร้านขายหยังเนาะ
บ่แล้ว
เพราะว่าถ้าขายลิงก็สิมายานเอาเบิดเนาะจ้ะ <laughs> พุ่นน่ะลิง อ่าทุ่งแสงตะวันไปไหนเนี่ยอ่าจะไปดักยิงกันได้ยังไงครับเออทุ่งแสงตะวันไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวได้เลี้ยงข้างหน้าเห็นบ่พุ่นเต็มอยู่พุ่น
โอ้ยพุ่นลิงข้างหน้าจ้ะเนาะเออเดี๋ยว
จอดมันได้พอมัน
สิเอา เอาเอาของไปบ่ได้แล้วมันญาติกระโปรงกระเป๋านะ
ไปหามันมองลิง
อืม
มันคือไปจอดอยู่พุ่นเฮามันมีแนวให้มัน
เอาเอาไว้
ตะกี้มันอยู่พี้
เออ
เออ
ใหญ่มันอยู่ข้างหน้า
แม่ไว้อยู่พุ่นบ่
เดี๋ยวจอดได้สิลงไปหามัน
เอาจอดตรงนี้เลยเนี่ย เอาอีหยังบ่มันคือว่าเฮาคือว่ามีขนมปะ
โอ้ยแค่ลงไปมันก็มาเนาะ
เออ
ขึ้นรถเด้พอมันปิดกระจกให้นี่เด้อ
มันจะขึ้นรถปิดปิดกระจกขึ้น
ปิดกระจกไว้
บ่ได้ดอกกูหน่ามาแล้ว
โอ้ยเกาะเกาะ
อะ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 ไปลงไป
เอา เอาเขามาเจ้าไปไทย
ไป มันกินญาติอ่อนกวนกวน
มายืนเบิ่ง
นี่กูเนี่ย
เอาเอาเปียกเปียกเปียกมาแล้วยายหมวย
นี่นะ
นี่ค่ะลิงค่ะลิงอ่ะหนูไปไหนมาลูกไม่มีขนมให้หนูเลยพูดนะคะพูด ลิงเนาะจ้ะเนาะลิงนาย นายเอ้ยพูดเลยพูดเออตัวนึงพูด ไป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 เออตัวนี้เอาโอ้ยอุ้มลูกมาน้ำบ่ลูกโอ้อุ้มลูกมาน้ำ นี่จ้ะลิงเป็นจะเป็นลิงสแมเนาะจ้ะเนาะ เป็นลิงสแม หุ่นเต็มอยู่จ้ะคือบ่มีหยังไม่กินเนาะนี่เนาะ ฮะ เกินหยังแล้วลูกคือบ่มีหยัง ขนมเยอะใจขนมมันมาให้ลูกแน่มาให้น้องน้อยแน่เพื่อนจ้ะเป็นลิงสแมัจ้ะ อ่าระบบวิเวกเนาะจ้ะเข้าเจ้าก็สิเลี้ยงลิง เลี้ยงลิงไว้เนาะจ้ะเนาะเป็นระบบวิเวก นี่จ้ะเขาก็สิหากินตามกินหมากไหมบ่ ฮะ นั่นลูกละกินหมากไหมบ่คุณน่ะลิงเนาะจ้ะระบบวิเวกเนาะจ้ะ เป็นลิงหน่อยจ้ะ เจ็บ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  เจ็บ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  เจ็บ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 โอ้ยขึ้นทั้งรถผุ่นขึ้นทั้งรถผุ่น ฮะ เออ เออมาเข่ากล้องก่อนไปใส่ ไปใส่อันนี้ก็ตัว ตัวนี้ก็เอาลูกขึ้นนะเนาะ แน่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 ขึ้นในป่าเนาะจ้ะก็สิเป็นป่าระบบวิเวก ขึ้นรถผุ่นขึ้นทั้งรถ ฮะ มาเข้ากล้องกันแล้วแน่แล้วแล้วแน่ใครเป็นจ่าฝูงใครเป็นจ่าฝูง ฮะ ใครเป็นจ่าฝูง ฮะ อันนี้กินนมแม่บ่ลูกกินนมแม่บ่โอ้ โอ้พาลูกไปพุ่น ฮะ มึงดูนี่มึงดู ไม่ได้ยังไม่กินเลยในงวดหลังเนาะลูกเนาะโอ้แต่ไม่ได้เตรียมมาให้ กินนมบ่ลูกโอ้กินนมโอ้เจ็บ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  เจ็บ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  เจ็บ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  เออต้นไม้ แดงมันรู้ตัวนี้ ฮะเอาลูกมันยังลูกฮะ เออพูดอะอุ้มลูกไปพูดอ่ะอู้ เจ็บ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  เจ็บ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  น่าจะขึ้นนะจ๊ะเนาะ ป้าก็สิขึ้นอ่ะตัวนี้เป็นยังไง เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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  อีกตัวหนึ่งแล้วแต่ตัวหนึ่ง พูดนะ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  ถนนนึงเจ๋มานั่งเล็ดเนาะแต่ อนุรักษ์เนาะแต่โอ้ย สัตว์ป่า ขันแขว ยิ่งเต็มเลยนะแต่เนาะ ไอ้นี่มันจ่าฝูงมาจ้ะเนี่ย จิ๊บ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 นี่จ้ะ เขาก็สิเห็นคนเขาก็ ย่านมาทำลายเขาเนาะจ้ะเนาะเขาก็สิพาลูกพาเต่าเล่นขึ้นไป ใกล้เขาไม่ได้ จิ๊บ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  ก็สิขึ้นไปทั้งเขาเลยจ้ะจะมีเขาเนาะจ้ะเนาะ สิมีเขาระบบวิเวก เขาก็สิอยู่ได้หนีเนาะจ้ะเนาะ ใครอยากมาเลี้ยงลิงพูดน่ะพูดน่ะ มีลูกสองคนได้กินขนมพร้อมแม่แม่กัด สัญชาตญาณเขาเนาะเขาจะเอาลูก <laughs> แต่สัญชาตญาณเนาะจ้ะเนาะ เขาสิเอาลูกเขา เจ็บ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  จากตัวหนึ่ง อยู่รถสวนมามึงรถเด้อลูก มึงรถเด้อ เจ็บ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  เอาสิกินของเขาจังสี่เนาะจ้ะเนาะ ไม่ หากินบักไม้บักไหล หากินบักไม้บักไหลเนาะจ้ะ ก็สิเบิ่งว่าถ้ารถมามีของมาให้กินบ่ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหตัวน้อยๆโอ้โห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  โอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยหาแม่บ่ลูก ฮะอันนี้ก็สิสิอยู่น้ำแม่เนาะจ้ะเนาะ สิอยู่น้ำแม่กอดแม่ไว้เนาะจ้ะ อันนี้ก็สิกอด กอดแม่ไว้ อันนี้บ่กินมาลูกบักหอยมั้ย ลิงหน่อย แอ อ่า ฮะ อันนี้ตัวใหญ่ก็มูนี่ ฮะตัวผู้บ่นั่นตัวผู้แม่นบ่นั่น มันบ่กัดบ่มันเล่นน้ำมันมันกัดบ่ อ๋อบ่กัดโอ้
ปลาตัวคุณแบบหลายเลย
มึงอย่าไปตีมันเด้อ เล่นน้ำเขาซื่อๆ โอ้ยปังปัง <laughs> อ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ อ่ามาแต่ใสจ้าเดี๋ยวสัมภาษณ์เด็กหน่อยมาแต่ใสจ้า
อ่า
โรงเรียนหยังจ้า
โรงเรียนผาหน้าผาเกิงครับ
ผาผาเกิ้งอยู่ปอไหนแล้วครับ
อยู่ปสามครับ
ปสามปหกเด็กชื่อเด็กชายอะไรครับ
ใช่อันนี้ใช่แถวที่พักครับ
โอ้ เรียนเก่งไหมครับ เกรดไหนได้เกรดไหน
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลยครับ โอ้ยมาเล่นดูรถด้วยนะลูกนะ
ครับ
อันนี้ถ่ายทอดลง YouTube นะ เดี๋ยวมันยืนเรียงกันที่เด็ก ยืนเรียงกันก่อน <laughs> มาหน่อย ยืนเรียงกันหน่อยดิ สวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับก่อนค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ พวกผมนักเรียน
พวกผมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
เออ โรงเรียน
โรงเรียนผาน้ำผาเกิ้งครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายบายก่อน
บ๊ายบาย
อ่า คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะอ่าให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะจ้ะเด้อขอกล่าวเข้ามาสวัสดีจ้า สวัสดีไหมลูก
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เออ